สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่อง กระกุลการะเกตุพุทธคุณด้วยนะคะ พี่ขาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ พี่มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้เป็นขุนแผนนะคะ พี่อันนี้หนูได้มาจากภาพนี้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขาองค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ตามสภาพนะคะ พี่ขาได้มาสภาพนี้ก็ขายสภาพนี้นะคะ พี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้หนูไม่รู้ที่ค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่องค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นพระรอดนะคะ พี่ขาพระรอดนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่พระรอดองค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาพระรอดค่ะ พี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ พี่ขานะคะ พระรอดนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ขาอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่นะคะเดี๋ยวหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนั่งบนหลังช้างนะคะ พี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนั่งบนหลังช้างอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนั่งบนหลังช้างนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่นะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนั่งบนหลังช้างค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมอันนี้ขอไว้ที่ห้าหกร้อยเหมือนกันนะคะ พี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเดิมนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ขาหลวงปู่ทวดนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่หลวงปู่ทวดนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ขาปิดตาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่นะคะ ปิดตานี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ พี่ขาเป็นพระปิดตาค่ะพี่ขานะคะหกร้อยบาทนะคะ พี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระยอดธงค่ะพี่ขาอันนี้เป็นพระยอดธงนะคะ พี่อันนี้หนูก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะ เหมือนเคยตัดช่อเหมือนเคยเป็นช่อมาก่อนแล้วเขาตัดหรือเปล่าอันนี้หนูก็ไม่แน่ใจค่ะพี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นหลวงพ่อวงนะคะ พี่ขาอันนี้เป็นหลวงพ่อวงนะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะ หลวงพ่ออุ้ยโทษโทษโทษ หลวงพ่อวงนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ พี่ขาหลวงพ่อวงค่ะ พี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนสภาพไม่ชัดก็ add ไลน์มาหาหนูได้นะคะ พี่ขาโทรมาได้แล้วก็เมมชื่อเบอร์แล้วก็ได้ก็จะเด้งแล้วก็แคปรูปมาได้นะคะ พี่ขานะคะ เสือพ่อวงนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดค่ะพี่ ขนาดองค์เล็กค่ะพี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่รูปหล่อหลวงปู่ทวดองค์นี้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระพุทธหนูไม่ทราบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่ เนี่ยค่ะ ได้มาแบบนี้ค่ะ อุ๊ย อะไรจะมันร่วงจากมือไม้อ่อนเลยวันนี้นะคะ เนี่ยค่ะพี่ ได้มาในกรอบพลาสติกอย่างนี้นะ พลาสติกมันจะหม่นๆดูยากนิดนึงค่ะพี่ อ่า ถ้าขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ พี่ทักมาได้ค่ะพี่ขานะคะ อันนี้ดูยากมากเลยค่ะ พี่มันจะหมุนพลาสติกมันไม่ได้ใสค่ะพี่มันหม่นๆหน่อยๆค่ะพี่นะ ไม่หน่อยแล้วค่ะ เยอะเลยค่ะ มองยากมากเลยค่ะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ องค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็น เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นพระกิ่งค่ะพี่โสธร พระกิ่งโสธรนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ กิ่งโสธรนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นปิดตาปู่นาคนะคะพี่ ปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้ค่ะพี่ขาใช่ปิดตาปู่นาคไหม อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาปิดตานี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาพระปิดตาค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขา อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ส่วนนี้เป็นเหรียญปู่ทิมนะคะพี่ขา อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ทิมนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาเหรียญปู่ทิมค่ะ ส่วนอันนี้เป็นสมเด็จปากน้ำค่ะพี่ สมเด็จปากน้ำนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขา สมเด็จปากน้ำนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ขา อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยค่ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ด้านหลังเป็นหนุมานค่ะพี่ ด้านหลังหนุมานนะคะพี่ขา ปีสองห้าสองแปดใช่ไหม สองห้าสองหนึ่ง ปีสองห้าสองหนึ่ง อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อกลวยหลังหนุมานนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขา หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะพี่ขาเกาะพะงันค่ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขา เหรียญเกาะพะงันนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ อันนี้เป็นเหรียญกลมพ่อกลวยนะคะพี่ขา เหรียญกลมพ่อกลวยอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะ เหรียญกลมหลวงพ่อกลวยเหรียญนี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นซุ้มกอนะคะพี่ ซุ้มกอนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะ ซุ้มกอนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนนี้เป็นพระผงสุพรรณนะคะพี่ พระผงสุพรรณนะคะพี่ขานี่องค์ใหม่นะคะพี่ คนละองค์กับ อี พี ที่แล้วนะคะพี่ขา อี พี ที่แล้วปิดไปแล้วค่ะพี่ขานี่อันนี้หนูได้มาใหม่นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาพระผงสุพรรณองค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่ปิดตาปู่ไข่เชิงเลนนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะ หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อกันนี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาหนูได้มาสภาพนี้ค่ะอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อกันองค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เหรียญไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะเหรียญเก่าโบราณนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะคะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญปู่ดูอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาวัดท่าวัดสแกอยุธยาค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะเหรียญปู่ดูนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นเหรียญปู่สุวัดปากคลองมะขามเท่านะคะพี่เหรียญหลวงปู่สุวัดปากคลองมะขามเท่าอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะเหรียญหลวงปู่สุปากคลองมะขามเท่าหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อลุ่งนะคะพี่ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อลุ่งนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อลุ่งนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นหลวงพ่อเนียมนะคะพี่ขาหลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้าอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะหลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นอ่าเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเบี้ยแก้ป่ะหรือว่าอะไรหนูได้มาสภาพนี้แล้วก็เข็มขัดและตะกรุด อันนี้เป็นเหรียญของหลวงปู่สุดนะคะพี่เอ๊ะหลวงพ่ออีเป็นของหลวงพ่ออีอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่อันนี้หนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะเป็นของหลวงพ่ออีนะคะพี่ขาเหรียญพ่ออีค่ะหนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะ มาเป็นชุดอย่างนี้เลยค่ะเข็มขัดตะกรุดค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาชุดนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะพี่ขานะคะรูปหล่อหลวงพ่อทบอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะรูปหล่อหลวงพ่อทบหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นพระกิ่งค่ะพี่ขาพระกิ่งองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะ พระกิ่งเก่าๆอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ขาปิดตาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ปิดตาองค์นี้นะคะพี่ขาด้านหลังตอกโค้ดเลขสามหลวงปู่ทิมค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาขายตามสภาพนะคะพี่ขานะคะได้มาสภาพนี้ก็ขายตามสภาพนี้เลยนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ปิดตาองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่ขาเป็นพระพุทธชินราชอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะพระพุทธองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาชินราชอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นปิดตาค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ปิดตาองค์นี้ค่ะพี่ขาปุ้มปุ้ยอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะปิดตาปุ้มปุ้ยค่ะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะปิดตาค่ะส่วนนี้เป็นพระกิ่งพระกึ๋นกิ่งกึ๋นอะไรสักอย่างนะคะพี่พระกิ่ง พระกิ่งเขาเรียกว่าอะไรทรงอะไรกึ๋นอะไรสักอย่างนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่พระกิ่งองค์นี้หนูก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นหลวงพ่อเนียมใช่หลวงพ่อเนียมไหมคะพี่ถ้าไม่ใช่ก็ใช่หลวงพ่อเนียมไหมหรือว่าเป็นไงหนูได้มาแบบนี้ค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะองค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขานะคะเป็นพระพุทธหรือว่าหลวงพ่อเนียมก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะพี่ขาแต่ทรงเหมือนหลวงพ่อเนียมแต่หนูไม่กล้าพูดเต็มปากว่าหลวงพ่อเนียมกลัวพูดผิดถ้าผิดไปก็ขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้าขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นหลวงปู่สุขนะคะพี่อันนี้เป็นหลวงปู่สุขด้านหลังจะมีรอยจานนะคะพี่ขาหลวงปู่สุขด้านหลังจะมีรอยจานนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หลวงปู่สุของค์นี้นะคะพี่ขานะคะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะหลวงปู่สุขค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่จ๋าอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะเนี่ยค่ะอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อพรหมนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่รูปหล่ออันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นลูกสะกด ลูกสะกดหลวงพ่ออะไรหลวงปู่อะไรเนี่ยเขียนอยู่ หลวงปู่ศุกร์ ลูกสะกดหลวงปู่ศุกร์อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาลูกสะกดองค์นี้เป็นของหลวงปู่ศุกร์นะคะพี่ขาลูกนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่พร้อมถักลวดอย่างนี้นะคะพี่พร้อมถักลวดอย่างนี้ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นข้อมือ ข้อมือหรือว่าอะไรก็มีมีตะกรุดเล็กๆอันนี้ของหลวงปู่ศุกร์อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะข้อมือนี้นะคะพี่ขาของหลวงปู่ศุกร์ค่ะพี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะหนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่จ๋าอันนี้หนูขอไว้ที่หก หกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้นะคะพี่ขาอันนี้เป็นขุนแผนขี่ไก่ค่ะพี่ขุนแผนขี่ไก่ค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขุนแผนนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะขุนแผนขี่ไก่ค่ะส่วนนี้เป็นสมเด็จปกโพหลังพระแม่ธรณีนะคะพี่สมเด็จปกโพหลังพระแม่ธรณีอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาสมเด็จปกโพหลังพระแม่ธรณีค่ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นขุนแผนค่ะพี่ขาขุนแผนด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขาองค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพร้อมกรอบอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ขาแปดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะอันนี้เป็นสมเด็จค่ะพี่ขาสมเด็จวันนี้ได้มาห้าองค์นะคะพี่ขาเรามาดูกันองค์ที่หนึ่งนะคะพี่องค์ที่หนึ่งนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาสมเด็จองค์ที่หนึ่งค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่สมเด็จองค์ที่หนึ่งค่ะตอนนี้เป็นสมเด็จองค์ที่สองค่ะพี่ขาสมเด็จองค์ที่สองมาเป็นเขียวมรกตมาเลยค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะตอนนี้เป็นสมเด็จองค์ที่สามนะคะพี่ขาสมเด็จองค์ที่สามก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่สมเด็จองค์ที่สามขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นสมเด็จองค์ที่สี่นะคะพี่ขาสมเด็จองค์ที่สี่ก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะสมเด็จองค์ที่สี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะตอนนี้เป็นสมเด็จองค์ที่ห้าเป็นสมเด็จวัดเกตนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้นะคะพี่ขาอันนี้เป็นมีดปากกาด้ามหลวงพ่อเดิมเป็นมีดปากกาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาด้ามนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่มีดปากกาหลวงพ่อเดิมด้ามนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่ แป๊บนึงค่ะดึงออกก่อนดึงไม่ออก นะคะด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่พี่ดูความกรอบของมีดก่อนนะคะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ขามีดปากกาหลวงพ่อเดิมนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาพี่ๆคนไหนดูแลไม่ชัดยังไงอ่าแคปรูป add ไลน์มาหาหนูได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะพี่ขานะคะเอ่อชื่อไลน์จะขึ้นว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้นะคะพี่ขา ถ้าเกิดเจอหนูแล้วก็ส่งสติกเกอร์มาคุยกันได้นะคะ พี่ขานะคะ โอเคนะคะ พี่ขานี่มีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขาขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะ พี่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขา อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะ พี่ขาสวัสดีค่ะ